สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็อยากกินส้มตำมากหลังจากที่หยุดงานแล้ววันทำงานเนาะก็จะกินอาหารแบบเร่งรีบเนาะวันนี้ beer benja อยากกินฝีมือของแม่ค้าบ้าง ทุกทีจะตำกินเองนะคะ วันนี้ก็คืออยากกินแบบไปซื้อเขารสชาติเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะ รสชาติที่คิดถึงนะคะ ดูน้ำส้มตำเขาสิไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะไม่ใช่เจ้าประจำนะคะ แต่ก็ลองไปซื้อเนาะเพราะว่าไปทำธุระมาแล้วอยากกินก็เลยไปซื้อมานะคะ เพื่อนๆไม่พูดมากละนี่คือส้มตำกุ้งสดปูปลาร้ากุ้งสดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีนี่ ไก่ย่างเนาะไก่ย่างไม้น่องละ10 บาท2น่องเนาะแล้วก็นี่เส้นหมี่ซั่วเบียร์หลงชอบเลยหลงรักหลงชอบเลย กินคล้ายๆกับ เส้นหมี่ซั่วเนี้ยเหนียวนุ่มนะเหนียวนุ่มกินคล้ายขนมจีนเลยนะเบียร์ว่ารู้สึกดีรู้สึกว่ากินอร่อย กว่า เส้นขนมจีนที่แบบว่าเป็นขนมจีนแห้งเนาะเรามาต้มเนาะอันเนี้ยจะอร่อยนะอร่อย นี่เส้นเหนียวนุ่มมากดูใกล้ๆสิเส้นเขาอะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เนาะหน้าตา นี่แจ่มแจ๋ว แจ่มแจ๋วแจ่มแจ้งนะคะสดน้ำสักหน่อยจะข้าวเนี่ย เรื่องแซ่บ แซ่บอีหลีเหรอมาค่ะเพื่อนๆมากินกัน มือด้วยช้อนด้วยโอ้ ขออนุญาตใช้มือนะคะล้างแล้วโหเส้นเหนียวคักนะคะ หมี่ซั่วยี่ห้อนี้ โอ้เส้นเหนียวครับนี่เหนียวมากเลยเพื่อนๆโอ้เหนียว คำแรก เส้นอร่อย กุ้ง สะใจค่อยหลาย เส้นนี่เหนียวแรง เนี่ย กุ้ง นะ หวานอร่อย อร่อยครับ โอ้โหน้ำส้มตำเขา สมใจจริง อยากมุนบ่ขาด แบบ มืดแล้วเด้เนี่ย อร่อยอร่อย ส้มตำเขาอร่อย แซ่บ ใจตอนแรกอยากจะไปกินรีวิวที่ร้านเนาะ เผอิญ ร้านเขาไม่ได้มีที่นั่งให้ แซ่บ อาปากปอก คำโตโต โอ้โห อิซาจะใจอร่อย เฮ้ย เผ็ดสะเด็ดสะเดว คลิปนี้ beer benja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ beer benja ด้วยค่ะที่เพื่อกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ โอ้ยเผ็ด อร่อยเลิศ อร่อยมาก อร่อยยั่วๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ